สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ เมื่อนี้ครับผู้ว่าเพิ่นสิมาปล่อยปลาครับ บ้านหนองคูครับนี่ครับเพิ่นสิมาปล่อยปลาครับสาใหญ่ครับเป็นสาใหญ่สาที่เพิ่นเคยตกนี่แหละครับอยู่บ้านหนองคูครับ อำเภอบึงบูรพ์ครับ ตำบลเป๊าะครับ นี่ครับ นี่ครับมื้อนี้มีนางรำพอครับมีของมาจากเด็กน้อยนักเรียนนำครับ นี่ครับ ของขายอะไรครับ ของขายอย่างไรเลยครับ นี่ครับ
ไม่ป่าเราดีกว่าไม่แทงเขา
นี่ครับ นี่ อาจารย์งามบ่ครับ นี่อาจารย์เลยครับอาจารย์ครับเจเจมาขายของคือกันบ่ครับ ขายของคือกันบ่เจนี่เจครับเออเจมาขายน้ำเด้อครับเด้ออืม
ตั้งใจมากเลยตั้งแต่
นี่ครับ ผลไม้ก็มีครับอืม
ก็ได้ส่งไล่กันบ่ตรงด้วยแต่ไงมันเบิ่ง
นี่ครับ
ว่ามันเบิ่งปีประมาณ
อาจารย์จักปีครับ
สามของอุตสาหกรรม
บ่คือยังน้อยอยู่เด็กเป็นอาจารย์แล้ว
งงกันเลยเร็ว
อุ้ยสี่สี่สิบบ่ผมเดี๋ยวว่าแต่เด็กหน่อยอยู่ <laughs> นี่ครับอาจารย์บ้านหนองคูครับ <laughs> นี่ครับ YouTube ช่องบ่าววิเชียรครับ <laughs> จะเห็นเลยครับ นี่ครับ ผมเสียเบิ้งนั่งล่ำครับนี่คือบอลบอลปล่อยปลาครับ นี่ครับเพิ่นสิปล่อยปลาครับปลาเพิ่นเอามานี่บ่แม่นแค่นี้เลยครับในรถมีอีกครับ ในรถมีอีกครับ ในรถก็มีครับนี่คือนางรำครับบนเวทีครับเพิ่นสิมาต้อนรับครับผู้ว่าครับ นี่ครับ ข้าราชการมาหมดครับ ระดับข้าราชการครับนี่เบอร์เบอร์บ๊ายบายครับอาจารย์ครับ นี่ครับอืม นี่ครับ พื้นที่งามๆครับพื้นที่งามๆด้วยครับ พื้นที่งามๆครับ นี่ครับ นางรำครับนี่คือนางรำครับ นี่นางรำครับ นางรำเด้อครับเด้อนางรำบ้านหนองคูครับ งานเพิ่นครับงานผู้ว่าเพิ่นสิมาปล่อยปลาครับ อยู่สาใหญ่บ้านหนองคูเลยครับ นี่ครับสาใหญ่บ้านหนองคูครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังจัดครับเพิ่นสิซ้อมครับ คือการเพิ่นสิ เออครับตกใจเลยครับ นี่นะครับผมสิ นี่ครับ แซ่บบ่ครับ <laughs> นี่ครับผู้ใหญ่บ้านหนองคูครับ นี่คือผู้ใหญ่ครับ อืม
น้องคุณรับน้ำปลาด้วยค่ะ
อืม
แถวที่สองเดี๋ยวหนูจะให้แม่เป็นประหยัดใช่ไหมรับน้ำปลา เดี๋ยวจะให้แม่เป็นมานั่งก่อน
ทดสอบทดสอบครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่
ยังบ่ทันครบครับ
ครับ นะครับวันนี้ก็เป็น
อยากเห็นบ่ครับ
กิจกรรม
นี่ครับ
พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
ส่องบ่าววิเชียรเด้ออยากเห็น YouTube ครับ
ชาติประจำปี
นี่ครับงามๆครับไอ้เบิ่งงามๆ
ธนาคารนะครับสินค้าหนองคูนะครับบ้านหนองคูใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ณนะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลเป๊าะอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ วันอังคาร
สิรอว่าเขาบ่ต้องให้ทายแม่นบ่เออบ่บ่เราอยากเรารอว่าเขาครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ครับเพิ่นสิมาต้อนรับครับมาต้อนรับผู้ว่าครับ
ทางมาถึงใน บริเวณพิธีนะครับ
อืม
อยู่ที่เวลานะครับสิบนาฬิกา
ผู้ใหญ่คนสวยครับ
นะครับท่านประธาน ซึ่งนำโดยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ยังบ่ทันมาเหมือนครับนี่คือยังบ่ทันมาเหมือนครับมาอีกหลายครับ
ส่วนราชการนะครับในระดับจังหวัดนะครับ ท่านประมงจังหวัดศรีสะเกษครับท่าน อิสระสุวิทยาพรนะครับท่าน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดศรีสะเกษนะครับท่านชัยสิทธิ์เสนานะครับ พี่น้องข้าราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคส่วนจากกรมประมงนะครับทั้งส่วนราชการในระดับจังหวัดนะครับในระดับอำเภอนะครับ ระดับตำบลนะครับพร้อมกันนะครับบริเวณ
เอาไปข้างหลังอีกครับรอบนึงครับ
นี่เป็นการ ซ้อมรำนะครับ
นี่ครับ
เป็นการชุดการแสดงนะครับชุดลำเอิ้นขวัญนะครับของชุดการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน บ้านหนองคูใหญ่
นี่ครับนี่ครับ
ซึ่งจะเป็นการ แสดงในชุดลำดับแรกนะครับเมื่อท่านประธานนะครับเดินทางมาถึงบริเวณพิธีครับ
เอาสำนีก็เด้อครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลกดไลค์กดแชร์ผมเด้อครับเด้อสวัสดีครับ